คลิปนี้จะพานั่ง Airport Bus ไปสนามบินหนานหนิงวูซู ดูเมืองและความเป็นอยู่ของผู้คนผ่านการนั่งรถบัสกันนะ และไปดูการเช็คอินที่สนามบินจนถึงพาไปที่ gate เพื่อขึ้นเครื่องกลับไทยกันเลย ฝากกด Like กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องสามเฒ่าพาเที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่คือ bus ที่เราจะไป airport คนละ20หยวนที่หนานหนิงไปขึ้นรถไปทัวร์ก็ต้องคาด belt นะ ที่เมืองจีน รถ Airport Bus มาจอดที่ในเมืองที่โรงแรมยินฮีที่เราพัก ในเมืองเลยนะจ๊ะ ค่าห้องห้องละประมาณ900กว่าบาทต่อห้องต่อ2คน เรามาลงที่ airport ตอนตี 2ตี 3มันมี airport bus นะแต่เราไม่รู้ว่า มันมาส่งที่โรงแรมอยู่ข้างๆนี้เลยไง แล้วก็บอกนั่งตีตี้ดีกว่า ไม่แน่ใจ นะจ๊ะใครมาหนานหนิงก็นี่เลยนะจ๊ะ โรงแรมมันก็โอเคแต่เราเลือกห้องที่พื้นไม่เอาผ้าพรมนะ bye bye หนานหนิง downtown ที่เราเห็นตรงเนี้ยนี่คือสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะ เราไปกุ้ยหลินเราขึ้นตรงนี้ได้เลย แต่พอขากลับอ่ะมันต้องดูนะว่ามันลงที่ไหนที่เราขากลับอ่ะมันไม่ลงที่นี่นะมันไปลงที่หนานหนิงอีสต์แล้วก็ต้องนั่ง metro เข้ามาในเมืองต่อ เนี่ย นะรถไฟฟ้าความเร็วสูง วันนี้วันอาทิตย์ คนก็ขวักไขว่เยอะแยะไปหมด คนเดินทาง มอไซค์เยอะมั้ยจ๊ะอันนี้คือเลนมอเตอร์ไซค์เลยนะ แบ่งกันเลยนะจ๊ะ ที่เห็นคือมอไซค์เช่า ที่เขียวๆ นี่ไงไชน่าโพส น่าใช้เนาะเปิดขายของได้เลย ร้านขายเครื่องมือ มันเหมือน มันยังเป็นเหมือนบ้านเรา ตามต่างจังหวัด ร้านขายอาหารและขายขนม ทำไมเป็นสีอิฐแดง ทำไมเขาไม่ฉาบ อันนี้ไม่รู้นะ ทำไมอิฐหรือเป็นลายอิฐอย่างนี้ เรียกว่า The Future City เมืองในอนาคตเหรอมันเป็นเสาเห็นไหมเสามันเขียน ก็ไม่รู้เหมือนกันหรือเป็นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ ตั้งชื่ออันนี้ไม่รู้นะ ทางเข้าอะไรก็ไม่รู้ รถเมล์จ้า เมล์ เที่ยวมา10 วันละ ถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้วไปทำงานกันนะจ้า ทีนะคะมาถึงสนามบินที่หนานหนิง เปิด gate เราอุตส่าห์มาแต่เช้าพ่อกลัวแบบเสียเวลา3 ชั่วโมงปรากฏว่าไปถึงเขาบอกไม่ gate เปิดก่อนล่วงหน้า2 ชั่วโมง ใช่ป่ะ5 โมงเราออกกี่โมงนะทุ่ม
ทุ่ม 10 นาที
10ดี gate เปิดล่วงหน้าแค่2 ชั่วโมงเราอุตส่าห์มาล่วงหน้าแบบ <laughs> แล้วระบบมันก็งงๆว่ะ ถึงแล้วนะคะสนามบิน มี KFC เดี๋ยวมากิน เป็น domestic กับ international รวมกัน
เหมือนกับตอนนี้มีแค่สองสายการบิน <laughs> วันเนี้ย ไปกัวลาลัมเปอร์กับไปกรุงเทพที่เห็นนะ
เช็คอินแค่ตรงแถว A อย่างเดียว
แถว A อย่างเดียวใช่
ตู้สแกนอย่างนี้เลยอะ แต่ก่อนเป็นแค่แบบสายพานธรรมดา อย่างที่เฉิงตูเป็นสายพานธรรมดา แล้วก็ไปด่านที่สองคือด่านที่แบบตรวจข้างในแล้วก็ไปเจอไอ้
นี่แบ็คเกต
ในสนามบินว่าตูจะออกไปตรงไหนวะ อ๋อ นี่ เช็คอินเสร็จแล้ว บินนะจ๊ะข้างในดูราคาเครื่องดื่ม15 หยวนเอเวียง เป๊ปซี่8 หยวน อันนี้ First Class Lounge นะ ไอ้ power bank เครื่องเนี้ยไปเฉิงตูก็ผ่าน อันนี้ต้อง register แล้วมีกระดาษให้เซ็นเลยก็ไม่รู้ของฝากที่สนามบินกว่าที่หนานหนิงมีอะไรให้เราซื้อไหม last minute ในการช้อปปิ้ง มีก๋วยเตี๋ยวเส้นที่เราเคยเห็น มีเป็นห่อกล่องนี้ที่หิ้วตั้ง300 เยนนะเว้ย ไอ้300 หยวนนะไม่ใช่เล่นๆเด้อ ทุเรียน ลูกอม ก๋วยเตี๋ยวห่อ30 หยวนแน่ นี่ลูกอมอะไรรู้35 หยวน โหมะม่วง มีขนมปัง10 หยวน50 บาท มี25มีถั่ว75 หยวน นี่ ถ้วยชามลำไห มาม่า8 หยวน8 หยวน นี่น้ำ ใครจะหิวก็มาซื้อกินได้นะเล15ข้างนอกขาย8หรือ9มีเครื่องดื่ม น้ำเย็น10 หยวนนะจ๊ะอควา ไอ้นี่คือ10 หยวน 4 6 6เอาง่ายๆคือ แพงกว่าข้างนอกเท่าหนึ่ง เลยก็ต้องนั่งรอ ไปดูนะขยะ เม็ดแทะเม็ดแทะอะไรเสร็จแทนที่จะเอาไปโกยทิ้งในถังขยะในห้องน้ำก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ย สงสารแม่บ้าน ถ้าคน100 คนคิดอย่างนี้ก็ตายเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะคะ
ติดตามต่อตอนหน้านะคะ จะเป็นบทสรุปเที่ยว 10 วันของกวางสีจ้วง